ดีทักทายกับเพื่อนๆนะครับผมใน โหมดมืออาชีพทุกท่านนะครับผม เปิดโหมดมืออาชีพเราก็หวังว่าอยากจะได้เงินเนาะอยากจะได้มีรายได้จากการเปิดโหมดมืออาชีพซึ่งก็ทุกคนทำอยู่ก็ต้องการแบบเดียวกันหมดเลยเป็นสิ่งที่พวกเรา โหมดมืออาชีพปรารถนาก็คือเราอยากจะผ่านกฎเกณฑ์เราอยากจะไปสร้างรายได้ให้ได้ ในระบบนะครับสม เพราะว่ามีคนที่เขาทำได้ นั้นเขาก็รับเงินมาเป็นกอบเป็นกำหลายคนนะครับที่เราเห็น ส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็มีหลายคนนะครับที่ยังไม่ผ่านส่วนคนที่ผ่านแล้วแล้วก็ได้รับเครื่องมือแล้วก็มีหลายคนครับผมผมเองเนี่ยได้รับ เชิญเข้าไปสร้างรายได้แล้วจากโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับผมส่วนโปรไฟล์เพจนั้นเพิ่งเดินเรื่องนะครับก็คิดว่าน่าจะอีกไม่นานครับผมคิดว่าน่าจะอีกไม่นานก็น่าจะได้รับเครื่องมือเช่นกันเพราะว่า เข้าใจวิธีการทำเข้าใจวิธีการเดินแล้วว่าเราจะควรจะเดินแบบไหนถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ครับผมก็ผมก็เดินในแนวทางความเป็นธรรมชาตินะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายคลิปไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงเพลงไม่มีผิดลิขสิทธิ์ต่างๆไม่มีนะครับผมแล้วผิดนโยบายต่างๆไม่มีนะครับผมเพราะว่า เราเข้าไปอ่านกฎเกณฑ์ของระบบเป็นอย่างดีแล้วเราเข้าใจอะไรที่ เป็นอันตรายสุ่มเสี่ยงต่อการเกิด ความผิดพลาดในการใช้ข้อความในการใช้คำพูดในการใช้ภาพ เพื่อจะโพสต์เพื่อจะแชร์นั้น เราเข้าใจหมดแล้วนะครับเริ่มเข้าใจคือการที่เราเข้าไปอ่านบ่อยๆเข้าไปอ่านในตรงที่แนะนำโปรไฟล์นะครับผมจะทำให้เราเข้าใจ บริบทว่าแท้จริงๆแล้ว Facebook ต้องการอะไรจากการที่ให้เราไปเรียนรู้ในกฎเกณฑ์ของเขานะครับผม Facebook ต้องการให้เราเนี่ยเป็นคนดีครับผมต้องการให้เราเป็นคนดีและทำไม่ผิดกฎเกณฑ์ไม่ผิดกฎ ของชุมชนของชุมชนนะครับชุมชนนี่หมายถึงทั่วโลกนะครับผม ของชุมชนหมายถึงทั่วโลกไม่ว่าจะกฎเกณฑ์ของประเทศไหนบ้านไหนเมืองไหนเราจะไม่ทำผิดกฎเกณฑ์ ที่เขากำหนดเหล่านั้นนะครับผม เราจะไม่โพสต์ไม่แชร์ในสิ่งที่เป็นอันตราย สร้างความแตกแยกสร้างความ เขาเรียกว่าสร้างความเสียหายกับให้กับบริษัทสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่นเด็กและเยาวชนหรือแม้กระทั่งสัตว์ต่างๆเราจึงให้เราเขาจึงให้เราโพสต์เราแชร์แต่เรื่องดีๆให้สังคมได้รับรู้นะครับผมเรื่องดีๆในสังคมให้รับรู้ก็คือเราจะต้องปฏิสัมพันธ์กันอย่างสร้างสรรค์ครับผมพูดคุยทักทายกันอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ ถามสารทุกข์สุขดิบได้พูดจาทักทายได้แต่ต้องไม่ผิดกฎนะครับผมต้องไม่ผิดกฎฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงตลอดเวลาว่าการกระทำใดๆของเรานั้นผิดกฎเกณฑ์กติกาของระบบที่เขากำหนดนั้นจะทำให้เราไม่ผ่านเข้าไปสร้างรายได้จะทำให้เราสร้างรายได้ไม่ได้ครับผมฉะนั้นต้องเรียนรู้ให้แม่นครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงสามนาทีครับผมมีความสุขทุกท่านครับเป็นกำลังใจครับ